เฮ้ยหวัดดีจ้าเราคือลาลิลูดูแฟนเพลงของเธอสิทุกคนมารอชมเธออยู่นะวันนี้เราจะมาทำงานประดิษฐ์ให้เธอกันมีอ c เซสซอรี่เยอะเลยยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไปดูผลลัพธ์กันเลยจ้ะ เอาแล้วมาวาดรูปเลย ใช่แบบนี้แหละ
หวัดดีฉันชื่อดูบี้ ใครร้องเพลงเหรอ
Wow.
ว้าวดีจัง
โอ้โอ้ เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย
Hmm.
โทษทีนะคะ
Mm.
ฮะยัยทำไงดี
น่ารักจังเลยนะ แหม ดีจังเลยจ้ะลูกรัก
Mm.
ไปไปไปแบบนี้ดีไหม
Hmm. Yay!
หนูอยากจะเล่นกับคนอื่นมั่งอ่ะ
Hello.
เฮ้ยว่าไงอ่ะ ฮะ
Yay! Hey.
ยัยโทษทีนะคะ
เอ้ยระวังหน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
Hmm.
คือคุณแม่คะหนูว่าไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนกับหนู
ลาลิลูช่วยหน่อยสิ
Yes.
อันนี้เหรอ ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจัดให้เลยนี่แบบนี้เลยนะ
Aha.
อาฮ่าใช่แล้วใช่แล้วนี่ดัดตรงนี้ แล้วก็ทำหู ว้าวเยอะจังเลย ขอบใจนะจ๊ะ เอามาแล้วล่ะค่ะ น่ารักจังเลยจีนู
คุณแม่คุณพ่อดีจังเลยค่ะ
เฮ้เด็กๆจ้าใครอยากได้บ้าง
Hey.
อ่านี่ไง
ฮะดีจัง
ถ้าอย่างนั้นก็ร้องเพลงเลยจ้ะ
Yay!
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ฮ่าดีจัง
<laughs> ได้เพื่อนแล้ว
ฮะเสียงอะไรน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครกันน่ะ
Woo!
ป้าไปกันได้แล้วไปแล้วมิแลนดา
ฉันอยากไปด้วยอ่ะ
แต่ว่าเธอจะต้อง ใช่โตซะก่อน ขอแต่งตัวหน่อยได้มั้ย
Hmm.
ได้เลยจ้า นี่ ใส่ตรงนี้เลยนะ ว้าวรองเท้าสวยจังตรงนี้ด้วยล่ะอ๋ออะไรต่อ
Aha.
ถ้างั้นก็ใส่ตรงนี้เลย
Yay!
ฮะดีจังเลย
อ้าวมาแล้วเหรอจ้า นี่ได้เวลาแล้ว
Let's go. Yay!
มาถึงแล้วเหรอ
Woo!
ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันนะลูก ตั้งใจเรียนนะ
Okay.
บายค่ะ
Bye.
ลูกของรูมี่แล้วก็จีนิวงั้นเหรอ
Huh?
หนูเป็นแฟนพวกคุณนะคะ
อ๋องั้นเหรอ ดีจังเลย ขอเล่นซะหน่อยนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฮะไปละ
Shoo.
เฮ้ยทำไงดีอะ
มานี่
Oh.
ไปไหนแล้วอ่ะ
Huh? Hey.
เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ
เฮ้ยไปหรือยังอะ
Hmm.
โทษทีนะฉันชื่อแซสซี่เองอะนะ
สวัสดีฉันชื่อดูบี้
เออกำลังซ้อมอยู่
Yeah.
ฉันว่านายจะต้องแปลงโฉมหน่อย เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เออไปแข่งด้วยกันมา ได้ไปเลย โอเค ลาลิโลช่วยหน่อยสิ
Yes.
มาแต่งตัวก่อนนะ นี่เอากระดาษมาเลยจ้ะ เอาละแล้วก็เอาฝามา นี่ค่อยๆวาง ตัดเลยนะ ค่อยๆติดตรงนี้ ใช่พันเลย เอาแล้วใส่ริบบิ้น อีกอันนึงมาละ นี่ใส่ตรงนี้ต่อ เอาลองใส่ดูจ้ะ ว้าวดีจัง
Yay!
พร้อมนะ อ๋อพ่อกับแม่เอ้าไม่มาเหรอ
Oh.
ทำไมอ่ะ โอ้ยมาทันจนได้
Yeah.
เฮ้ยดูนั่นสิ ฮะพ่อกับแม่คะ มาแล้วลูกรัก เฮ้ยไปกันได้แล้วล่ะ เธอทำได้อยู่แล้วล่ะดูบี้ เธอทำได้อยู่แล้ว
Yay!
ใช่เก้าเก้าเก้า เฮ้ยจูปี้ลูกรัก อ๋อ กำลังใจของฉันเยอะจังเลย
Woo!
งั้นมาลองใหม่
Yay!
มาแดนซ์กันเลยนะจ๊ะ ดีจัง เฮ้ยฉันชอบละ
Mm.
ดีจังเลยค่ะ เฮ้ยไปไปกันเร็วเข้า
Wow.
ดีจัง ความดังไม่ได้ทำให้เราสบายขึ้นเลยนะ จูบี้จูบี้จูบี้ว้าว ลายเซ็นหลักค่าได้เลยค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยนะคะได้ค่ะ
You.
เฮ้ยถ่ายเซลฟี่ได้มา เอาล่ะไหนขอดูหน่อยเฮ้ยเอาภาพมาเลยทีนี้ก็ตัดเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ทำแบบนี้เลยนะ เอาติดไว้เลย นี่ติดกาวด้วย จากนั้นก็พับเลยจ้ะ ว้าวดูดีสุดๆไปเลยล่ะ
Wow.
เฮ้ยฉันไม่ดังเหมือนแม่หรอกมั้ง
Woo!
จูบี้คะขอลายเซ็นหน่อย เธอดูนี่สิ หูของเธอสวยจัง แถมรองเท้าก็สวย
Mm.
หางเองก็น่ารัก ขอลายเซ็นหน่อยนะ อ๋อได้ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะทุกคน แฟนเพลงของฉันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Yay!
อ๋ออะไรฮัลโหลค่ะลูกรักแม่เจ็บคอหนูต้องไปแสดงแทนแม่แล้วล่ะ
Oh.
หนูเหรอกับ Huntrix จะทำได้เหรอเนี่ย
Hmm.
ทำได้ ขอบใจนะ ลาลิโลช่วยหน่อยสิ
Uh-huh.
ได้เลยจ้า ขอเสื้อผ้าที่ขึ้นเวทีได้มะ
Hmm.
ได้ เอานี่
Wow.
ลองกระโปรงดูนะ อ๋อใส่เจ้านี่เลย ว้าวว้าวว้าวบูทสวยจัง นี่ใส่เจ้านี่ด้วยนะ โอ้แล้วก็ใส่เพชร ฮะผมล่ะ ผมเหรอ หวีแบบนี้เลย อ๋อดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะ เฮ้ยหวัดดี หวัดดีจ้ะ
Huh?
ว้าวคนเยอะอะไรขนาดเนี้ย
Oh my god.
ฉันจะทำได้จริงเหรอ ลูกทำได้
Yes.
ใช่พ่อน่ะเชื่อในตัวลูก ลูกของแม่เนี่ยเก่งที่สุดอยู่แล้วนะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Huntrix และจูบ้า Huntrix สุดยอดเลยค่ะ ว้าวดีจังเลย
Yay!
ฮะโหสวยจัง โอ้ว้าวไปเลยจ้ะ
Woo!
จูบี้สวยจัง ฉันชอบอะขอบคุณนะคะ ว้าวทุกคน ลูกรักหนูทำได้แล้ว
Woo!
แม่คะแล้วแม่ล่ะ
Huh?
เดี๋ยวเสียงก็กลับมา หนูรู้ละ
Aha!
มานี่สิคะ
Oh.
LaLilu ช่วยฉันหน่อยเร็ว
Yes.
โอ้ยหนาวจัง งั้นก็พับเลยจ้ะ นี่พันเลยนะ อ่าฮะทำตามนี้ใช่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  เออแล้วก็ใส่เจ้านี่เลยแล้วค่อยๆตัดละ ตกแต่งให้สวยงาม เอาได้ละ นี่ไงล่ะ ฮะดูสิคะ
Wow.
ขอบใจมากเลยนะ ว้าวดูดีจังเลย มาแล้วล่ะค่ะคุณแม่ เป็นไงคะแม่ อ้าวดื่มชาหน่อยนะ นี่ค่ะ อ๋อหอมจัง
Mm.
ใช่แล้ว เออเออเสียงของแม่กลับมาแล้ว
Woo!
อ๋อ
Yay!
เห็นไหมคะคุณแม่ ถ้าอย่างนั้นก็มาทำสปากันนะ ใช่เลย งั้นก็มามาร์กหน้าต่อ
Woo!
เอาใส่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ อ๋ออะไรนะ
Wow.
เดี๋ยวก่อนนะน่ารักจังเลย นี่คือเกลืออย่างนั้นเหรอ อ๋อดีจัง ฮะหนูเองก็อยากได้
Uh-huh. Hmm.
อันนี้
Hmm.
ลูกรักไม่นะ ไม่ ไม่นะโอ้ไม่ เฮ้ยเธอไม่น่ากลัวเลยนี่นา มา <laughs> นี่มา ครอบครัวเธ
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหวัดดีเออฉันชื่อเจมี่ นี่คือแมวของฉันเอง
อ๋ออยู่ไหนนะ พวกเขากำลังตามหาฉันอยู่
อ๋อเธอสวยแน่เลย
Mm.
ทำไงดีล่ะเนี่ย
Mm-hmm.
ลาลิโลช่วยฉันหน่อยสิ
Hmm.
เออได้เลยจ้า โปสเตอร์เหรอ เอาเจ้านี่มาเลย ทีนี้ก็พับเลยนะ เอาพับต่อไปอีก สวยเลยใช่ไหมะ จากนั้นก็ติดไว้ตรงนี้ด้วยเทป แล้วออกเลย ติดเอาไว้ตรงนี้ต่อ อ่าได้แล้วเลยจ้ะ นี่ใส่ตรงนี้นะ จากนั้นก็พันรอบๆอ๋อใส่ตรงนี้เลยจ้ะ แล้วก็ติดตรงเนี้ย อ๋อมาแล้วล่ะ ว้าว ตกแต่งซะหน่อย เรียบร้อยแล้ว นี่จ้า
Wow.
ฮะดีจัง ไปเร็ว